ครับผมอ่าชิมดูครับเป็นไงรสชาติรสชาติเป็นไง
นี่นะ
เฮ้ย
เด็ดมากพี่
เด็ดเลย
ลองได้พี่ลองชิม
เฮ้ยจริงอ่ะ เอาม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 าผมชิมดู
หาว่าผมโม้หาว่าผมโม้
อ๋อจะหาว่าโม้นะแต่ผมลองชิมดูนะครับ อืม เผ็ดครับ <laughs> เฮ้ยเด็ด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 ครับไม่ใช่เผ็ดครับเด็ดครับผม
ใช่มัน นี่มันต้องเปรี้ยวเค็มๆเล้ยนะพี่
โอ
เดี๋ยวเนื้อปลามันหวานไงพี่
<laughs> สวัสดียามเช้ากับหมู Only Thailand สวัสดีที่เขื่อนลำตะคองนะครับผมวันนี้เรามาพิกัดที่ท่างอยนะครับ ก็ให้ดูอากาศยามเช้านะครับวันนี้เป็นวันที่แปดนะครับผมของการเปิดเขื่อนนะครับ เราก็มาดู ที่ท่างอยนะครับอากาศ โหถือว่าดีมากมากเลยนะครับ หลังที่ฝนตกทั้งคืนนะครับ ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝนนะเมื่อคืนนะนอนเปียกกันทั้งคืนเลยครับผม โอ้สุดๆนะครับผม ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับวันนี้เราก็จะไปดูพ่อเขาเอ่อกู้รอบนะครับพ่อเขาทิ้งรอบไว้แต่เมื่อคืนนะครับผมเราจะไปดูนะครับว่าจะมีปลาติดมาหรือเปล่าเนาะ ไปครับไปชมกันเลยครับผม ไปครับวันนี้เราก็จะนั่งเรือไปดูการ ยามรอบนะครับว่าจะมีปลาติดรอบหรือเปล่านะครับวันนี้ ไปฮะเดี๋ยวไปดูกับพ่อนะ พ่อลงรอบกี่หลังนะพ่อ
เยอะมัน หกสิบให้เจ็ดสิบ
โอ้ขนาดนั้นเลยเนอะ
ใช่
โอ้เยอะเลยนะครับผม ไปแล้วครับวันนี้เราก็จะมาอีก เจออีกหนึ่งหนุ่มนะหนุ่มตั้มนะ <laughs> ตั้มคนดำหรือว่าคนพายเรือเนี่ย
เปล่าไปด้วยเฉยนั่งเล่น
อ่ะ <laughs> นั่ง อ่าอ่าไปครับ วันนี้ โหต้องวิทย์น้ำออกจากเรือครับเมื่อคืนฝนตกหนักมาก อืม ไปครับเดี๋ยวเราจะไปลงเรือกันแล้ว ก็จะเปียกหน่อยนะครับ เอาละครับไปแล้วครับเราจะไปดูรอบของพ่อนะครับวันนี้จะมีปลาเข้าหรือเปล่า ครับต้องบอกว่าหาหมายไม่เจอใช่ไหมตั้ม <laughs> จำหมายไม่ได้อะ โอ้พ่อลงไปแล้วครับผม
คน คนเตี้ย
<laughs> หลังแรกนะครับ ต้องยกขึ้นดูทุกหลังเลยใช่ไหม อืมเอ๊ะแต่บางคนก็มุดลงไปดูนะ
มันมันลึก
ถ้ามันลึกมันต้องลง
อ๋อมันลึก อ๋อมันลึกนะพ่อบอกว่าลึกครับผม ก็ให้ดูนะครับนี่ก็ ไปดูหลังแรกนะครับ อ๋อพ่อบอกว่าเงียบนะครับ อืม พ่อลงทั้งหมดกี่หลังครับรอบเนี่ย
มันจะเลยหกสิบ
เลยหกสิบหลังเลยเหรอ
ใช่มันไม่แน่ใจว่า ถึงเจ็ดสิบหรือเปล่า
โอ้โหไม่แน่ใจนะเพราะว่าถึงเจ็ดสิบหลังหรือเปล่าครับรอดูนะครับ ส่วนตั้มก็ ต้อมเนี่ยก็ พายเรือให้นะ ก็เป็นคนรักดีอยู่นะพายเรืออยู่นะ
ผู้ชายพายเรือ
<laughs> เออ
หญิงไม่รักใช่ไหม
ใช่ผู้หญิงไม่รักใช่ไหมพ่อ
ผู้ชายพายเรือ
<laughs> อ่าเลยนะครับ
แต่ถ้าว่าผู้ชายพายเรือหาปลาอย่างนี้
ใช่นะ
ไม่รักก็แล้วไป
<laughs> ดูหลังที่สองครับ มีเข้าหรือเปล่า
เงียบอีกแล้ว
เงียบอีกอ่ะ ไอ้นี่พ่อคำดูรู้ยกดูรู้เลยใช่ไหม
รู้เลย
อ๋อรู้นะครับ
ดูเลย
อืม ถ้าเรื่องคำเรื่องเรื่องดำเนี่ยต้องยกให้ช่างต้อมเขา เขาคำเก่งครับ
ไม่ได้เมียสักที
<laughs> ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมต้อม เออ อ่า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 เดี๋ยวเราไปดูครับ
ต้ม
หลังที่สองไม่เข้าครับไปฮะเดี๋ยวเราจะพาไป
ไม่ต้องไปเรือ
เอาละครับต้องบอกว่า พ่อบอกว่า หลังที่สามมันน่าจะมีติดนะครับผม โอ้ถ้ามาคนเดียวนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะพ่อ
คนเดียวไม่ไม่ลำบากหรอก
ไม่ลำบากใช่ไหม อ๋ออ๋อก็จะพายไปดูทีละหลังเลย อ๋อ
ต้องตัก
อ้าวได้แล้วครับผม อ๋อนี่ครับต้องเอาตะข่ายนะ
ไม้วางไว้เลยวางไว้ วางข้างน้ำในน้ำเลยก็ได้
อ่ามันจะก็จะลำบากทุลักทุเลหน่อยนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้สองตัวเลยนี่
ได้เลย
สองตัวครับเพื่อนๆ อ๋อเนี่ยฮะก็จะต้องมีตะวิงเข้าไปตักในในรอบนะครับผม นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ
นอนนอนเออ
อืมนะฮะโอ้โห
อ่า ค่อยๆนะระวังงามันจะเสีย
มานะครับรอบที่สามนะครับเข้ามาแล้วครับสองตัวครับ โอ้ต้องบอกว่าวันนี้หมานนะครับผม
เขย่าเขย่า
อืม ก็นี่ฮะวิธีคนหาปลา
ถ้าว่าดึงพวดงาก็
มาแล้วครับสองตัว โอ้ เป็นรุ่นๆครับผมโอ้แน่นอนนะครับ อืม ลำบากไหมครับต้อม <laughs> สนุกเลยครับผมนี่
มันอยู่ที่คนชอบ
อ่าอยู่ที่คนชอบจริงครับพ่อ นะครับสองตัวครับมาแล้วครับ
คนชอบ
อือฮึ
วิถีชีวิตด้วยมันก็ต้อง
นะเขาก็ลงลอกไปเหมือนกันนะครับลำนู้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะเอาอีกตัวหนึ่งครับก็ตัวไซส์ไม่ใหญ่นะครับพ่อบอกไซส์ไม่ใหญ่ครับ โอ้ก็ได้อยู่โอ้โห เจ็ดขีดได้ไหมพ่อ
ได้ได้ได้
ได้นะเจ็ดขีดนะครับผม อืมไอ้ของพ่อนี่ไปขายไปขายส่งแผงหรือขายเองครับ
จะขึ้นแม่ค้าเขามาขึ้นมาที่ท่าเรือเลย
อ๋อ อ๋อครับอ๋อพ่อบอกว่าถ้าได้ปลาไปนะครับแม่ค้าเขามามามาซื้อที่ที่เรือเลยเนาะ
ใช่
ครับไม่ต้องไปส่งที่แผงนะครับชั่วโมงนี้ปลานิลนะราคาดีครับ อืมเอาละครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ ยันเที่ยงนะครับพ่อบอก
ต้อมต้องจำไว้ด้วยเด้อ
ครับตอนนี้เราก็มาดูพ่อเขาเอ่อเก็บรอบนะครับยามเช้านะครับก็ประมาณหกสิบเกือบเจ็ดสิบลูกนะครับผมประมาณนี้ก็ได้ปลาบางส่วนนะฮะที่อยู่ในเรือนะครับผม ส่วนนั้นก็เป็นต้อมนะครับ ก็ต้อมทักทาย เอฟ ซี หน่อย นี่ครับมากับต้อมนะครับเดี๋ยววันนี้ต้อมบอกว่าจะมีอะไรให้เด็ดๆให้กินใช่ไหม อ่าหลังจาก อ่าขึ้นฝั่งนะครับประมาณนี้ฮะเราก็จะไปทำเมนูอาหารนะฮะกินครับรอบเช้าของวันนี้นะครับนี่ก็ สองโมงจะครึ่งแล้วครับผมเดี๋ยวเจอกันบนฝั่งนะครับ พ่อเขาก็ยังอยู่นู้นนะ เดินดูรอบอยู่ฮะ อีกหลายลูกเลยครับผม เจอกัน ผมไม่ได้นับลูกแล้วนะว่ามันไปกี่ลูกแล้วครับไม่นับนับไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่ ไม่รู้ว่าลูกที่เท่าไหร่แต่ว่าอาศัยจำนะครับว่าลูกไหนที่เราที่พ่อเขาไปอ่ายามดูแล้วนะครับผม นี่ฮะดูนะ ครับมันไปใกล้กว่านี้ไม่ได้นะครับเพราะเราก็อยู่ตรงหางเรือ ตรงนี้นะครับผม ต้องถ่ายน้ำหนักกันครับผม ส่วนต้อมก็พายเรือตามพ่อนะครับโอ้ก็มาปลารุ่นๆนะต้องบอกแล้วครับตารุ่นๆนะครับสองตัวกิโลกว่าก็ได้นะประมาณนี้นะถ้าเป็นรุ่นนี้นะ
ไม่มีไม่มีตัวใหญ่เลย
อ่าไม่มีตัวใหญ่ครับแต่ก็โอเคสองตัวโลสองตัวโลกว่าละ อันนี้คือต้องบอกว่าปลาติดใหม่ใช่ไหมมันจะขาวใช่ไหม อ่าถ้าเขาบอกว่าถ้าปลาติดนานๆมันจะออกแดงๆเลยใช่ป่ะ อืมอ่ะครับอันนี้ก็คือเกร็ดความรู้นะที่เขาให้ข้อมูลมาหลายๆคนนะเท่าที่ผมสังเกตมานะครับผม ไปครับหมายนี้ก็หมดแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปอีกจุดใหม่นะครับ ต้องขับเรือไปใช่ไหมพ่ออ๋อขับเรือไปนะครับไม่ได้ไกลนะครับไกลอยู่นะเอาพ่อเดินมาเลยครับ
อืมเปียก
อ่า อ่าไปเลยเหยียบไปเลยครับ
ต้องต้องขยับไปนั่งฝั่งนี้เนี่ย นั่งตรงนี้ได้ไหมครับ
ไม่ไม่
อ๋อขยับไป
แป๊บเดียวเดินไม่ถึงนะ
อ่าไปนะครับเราผมก็จะเกะกะพ่อหน่อยเนาะ ครับเพื่อนๆนี่ก็ จุดที่เรามาดูจุดนี้ก็ไม่มีปลาเข้านะแต่ปลาผุดเยอะนะครับ ปลามันขึ้นมาเล่นน้ำเริ่มมาเล่นมาหลอกเราก็ไม่รู้นะครับก็ ปลาไม่เข้ารอบครับผม เราหลอกไม่เก่งด้วยครับแต่ปลามันหลอกเก่งครับ
หมอถุงมาถุงผมไม่ได้
เนี่ยฮะถุงนี้อ่าเนี่ยครับปลาได้เป็นบางส่วนนะก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผม ได้ไม่กี่ตัวนะครับผม ไปฮะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นฝั่งครับ เอานะครับ อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งครับ รอบพ่อทิ้งไว้นะครับ มีกี่ลูกครับพ่อ
หกลูก
หกลูกที่ก็รอนแดงๆนี่นะ
ดูดู
โอ้ปลาผุดนะครับ ตรงนี้คือ ร่องน้ำลึกนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าสะพานหนึ่งเนาะ นี่คือสะพานหนึ่งนะที่เขายกยอหว่านปลานะครับผม
ดูปลาดิ
อ่าพ่อไปเลยครับผม
เนี่ย
อ่ารอดูนะครับ ก็จะเป็นรอบ นะครับ ทิ้งในแบบน้ำลึกนะครับผม
ดูดิมันขึ้นใกล้ๆเราเลย
อ่ารอดูนะเขาก็หาปลาไปเรื่อยนะครับผม
ดูดูดิ เต็มเลย เนี่ย
ปลาผุดเลยนะครับ ต้องบอกว่าน้ำลึกนะ อ่าดูดูนะครับ
ดูฟองขึ้นเลย
อืม ครับเพื่อนๆนี่ก็เรามาอยู่ตรงสะพานหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นฝั่งนะครับ ก็เป็นรอบที่พ่อทิ้งไว้หกลูกนะครับ สองลูกครับ ไม่ติดนะครับผม อืม นู่นฮะ เขาก็หว่านปลาตรงนู้นนะ ส่วนเราก็เหมือนเดิม รอดูรอบครับ ไม่มั่นใจไหมพ่อ อ่ารอดูนะครับ มันสัมผัสได้นะพ่อบอกสัมผัสได้นะ ถ้ายกขึ้นมานี่สัมผัสได้นะ สัมผัสได้ไหมพ่อ ไม่ติดใช่ไหม อ๋อไม่ติดครับพ่อบอกไม่ติดครับผม
แปลกปลาขึ้น
อ่าครับ ช่วงนี้ปลามันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเยอะอย่างเมื่อก่อนนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากน้ำหรือเกิดจากที่ปลามันอยู่ในป่าอยู่นะ ยังไม่รู้นะครับ ตรงนี้ ช่วงแต่เปิดเกิดมานะปลาน้อยมากครับ ยังเหลืออีกสามลูกนะครับนู่นนะที่เราเห็นนะทุ่นนะครับแดงๆนะครับผม ตรงนั้นคือตรงน้ำลึกเลยนะครับ ตรงน้ำลึกครับผม เอาลูกที่สี่ติดครับ ตรงน้ำลึกนะ พ่อบอกตรงน้ำลึกนะครับอ่าเราต้องนิ่งๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเรือมันโยก ติดไหมเอ่ยแต่พ่อบอกว่าติดนะครับหนักๆอ่าติดครับมาแล้วครับหนึ่งตัว เอาละได้แล้วครับ ตรงน้ำลึกนะครับ
กล้องกอง
ไปครับ เราก็จะขึ้นฝั่งแล้วครับ วันนี้ก็ได้ปลามาไม่เยอะนะครับ เพื่อนๆ ไปแล้วครับ โอเค โอ้โห อีกแล้ว นะครับ ก็ได้ปลามาไม่เยอะนะครับผมเพื่อนๆดึงเรือเข้าท่ากันครับผม ต้องผูกเรือไว้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวลอยออก
เพราะอะไร
อ่าพอแล้วครับผม โอเคครับไปเดี๋ยวเราก็จะทำอะไรกินครับผม นี่ครับเราก็มีเมนูวันนี้เราจะทำอะไรเชฟเชฟต้อม
วันนี้เราจะนึ่งปลาครับ
อ่านึ่งปลาเฮ้ยอ่าโอเคเอาเฮ้ยนึ่งปลาสองตัวเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่เขาเอาย่างอีก
อ๋อ โน่เลยครับนี่ก็อีกหนึ่งเมนูครับแม่ก็จะจะย่างใช่ไหมแม่
จะย่าง <laughs> ทาเกลือย่าง
อ่า อ่าปลาเกลือย่างครับผม นี่ก็ผักฮะที่เราซื้อมาจากปากทางนะครับ ซื้อผักบนบ้านนะครับมันก็จะมีพริก ไอ้นี่ก็คือดอกอะไรแม่
โอ้ดอกสลิดดอกสลิด
สลิดป่ะ อ๋อดอกสลิดครับเราก็ เฮ้ยดอกสลิดมันจมน้ำครับ <laughs> เราก็จะเป็นนึ่งครับที่ผักมานี่เรานึ่งทุกอย่างครับ คือเราไม่ได้ต้มนะเรานึ่งนะถ้าต้มมันไม่หวานนะถ้าถ้านึ่งมันจะหวานนะพ่อเนาะ
อืม
อ่ามันจะหวานปลาด้วยนะหวานผักด้วยครับผมอ่าแล้วเดี๋ยวรอดูนะครับ ง่ายๆครับนี่ครับข้าวโพดนะครับผม ไอ้นี้ก็เออ ผมก็กินผักเป็นนะแต่ผมกะทีก็เรียกผักไม่ถูกแม่ ขอความรู้อันนี้ผักอะไรแม่
โอ้ยไอ้ไอ้ตำไอ้อะไรผักปัง
ผักปังใช่ไหมโอ้โหนี่เลยก็ผักปัง
นั่นแหละคนเฒ่าเขาชอบกิน
อ่าใช่ครับมันตัวมันนุ่มนี่นะพ่อ
ผักปัง
ผักปังครับผมอันนี้ผักปังครับอ่า
นี่ผักบุ้ง
อ่าผักบุ้งผักบุ้ง
นี่กวางตุ้ง
อ่าผักบุ้งนา
โอ้นี่คะน้า
คะน้าคะน้าอ่าครับเอาครับเดี๋ยวผมก็จะล้างก่อนนะครับ
อ่า นั่นยอดข้าวโพด
ครับอึดอึดนี่ฮะคะน้า ก็จะมีผักชีครับ อ้าวนี่ครับเฮ้ยล้างผักเราพิเศษขนาดไหนเนี่ยต้อม
โอ้เราต้องแช่น้ำแข็งให้มันกรอบครับผม
ใช่ไหม
ใช่ใช่ผักมันได้
มันเป็น story ของเราใช่ไหม
ใช่
อ่า <laughs> นะแม่ <laughs> อ่ามันเป็น story เลยครับเนี่ยฮะ
ล้างเสร็จเราก็แช่ไว้
เราลงทุนขนาดไหนครับผักเนี่ยเราต้องแช่น้ำแข็งนะครับเพื่อให้มันกรอบนะ
ใช่ใช่
เพื่อความสดนะครับผมแน่นอนครับผม ครับก็เรื่อยๆนะครับผมรอดูยาวๆครับนี่ส่วนแม่ก็แม่เอาจริงนะ
นี่ย่างไอ้ <laughs> เผาปลา
เผาปลาโยกเยกนะครับผมอันนี้คือเผาปลา
เอ่อตาต้มตาต้ม
<laughs> ใส่ผักไปเลยครับผม
ขออนุญาตใช้มือนะครับ
อ่าขออนุญาตใช้มือ <laughs> อ่าครับ คือผักเราซื้อมาหลายนะครับก็มาทางปากทางท่างอยนะครับเราก็อุดหนุนแม่ค้าในคนแถวนี้นะครับเราก็ซื้อมาอุดหนุนนะ นี่ครับก็คือผักอะฮะเราก็ใส่ไปเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวมันก็ยุบตัว ดอกสลีครับ น้ำแข็งใส่ไหมใส่
ใส่ใส่เลยใส่เลยเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราเอาเกลือโรยข้างบนนิดนึง
<laughs> น้ำแข็งใส่นะ เดี๋ยวมันละลายครับ
แล้วพอเสร็จเราก็จะเอาเกลือโรยข้างบน
อัดเข้าไปเลยครับผม เออไม่ยุ่งยากครับเอาน้ำก็เดือดแล้วนะถือว่าไวมากเลยแหละ คือปลามันสุกเร็วนะครับต้องบอกว่าปลามันสุกเร็วมากเลยครับ เชฟต้อมยกเลยครับผม เชฟต้อมเลยครับผม โอ้เด็ดครับงานนี้ มีมีมีพ่อนี่ครับเอาฝามาเอาต้อม
อืม
นี่ครับมาครับเดี๋ยวรอนะครับผม ระหว่างรอเราก็จะทำน้ำจิ้มสูตรเด็ด
ใช่ใช่เราทำน้ำจิ้มกัน
อ่ารอไปครับอ่า
โอเคครับผม
ยัดนั่นยังเอาเดี๋ยวผักมันยุบตัวเดี๋ยวผักมันยุบตัวโอเคครับเดี๋ยวเรามาตำน้ำจิ้มนะครับผม
ได้เลย โอ้ย
มาทำน้ำจิ้มรสเด็ดให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นไงนะ เราต้องแบบ เนี้ยเราซื้อมาทุกอย่างเลยนะครับไม่มีสปอนเซอร์เข้ามานะ ก็รอดูนะครับว่า อันนี้ไม่ใช่อันนี้ก็ยี่ห้ออะไรเราไม่ได้บอกนะ <laughs> ใช่ไหมว่าไม่ยี่ห้ออะไรเราเราไม่รู้อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำตาลในยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรา รอดูนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดๆของต้อม อ้าวเสร็จแล้วครับผม ก็ตามเอ้าเราไม่ได้คลุกคือตรงนี้เหรอหรือเอามาใส่ตรงนี้ทีเดียว
เอามาปรุงข้างนอกเลยเหรอครับ
อ๋อปรุงข้างนอกใช่ไหมครับผมอืมอ่ารอดูนะครับ เด็ดอันนี้ใส่อะไรต้อม
ใส่น้ำปลาครับผม
น้ำปลาอ้าวน้ำปลากี่ช้อนโต๊ะ
ปลาไปสามช้อนใช่ครับตามรสชาติ
เอาแล้วแต่ตามใจชอบดีกว่า <laughs>
ปรุงตามรสชาติแล้วกันครับผมผมชอบเปรี้ยวเผ็ดเหมือนกัน
แล้วแต่ตามใจชอบครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะ
ใช่ใช่
อ่าไม่มีสูตรตายตัวนะครับต้องบอกนะครับเรื่องนี้ไม่มีสูตรตายตัวครับแล้วแต่ความชอบนะความถนัดของคน แต่ละคนนะครับ เฮ้ยไอ้นี้เพิ่มอะไรเนี่ยเพิ่มความนัวใช่ไหม
ความนัวครับ
ผงนัวครับผงนัวครับอ่าผงนัวครับ อ่าอ่านี่ผงนัวครับตอนนี้ก็เป็นอ่า มะนาวอ่าเพิ่มความเปรี้ยวนะครับอืมเฮ้ยต้องมีลาบีบมะนาวหน่อยดิเช็คหน่อยดิ <laughs> อ่ายังไม่มีอ่ะ
เช็คก่อนพี่ ถนัดถนัดเรื่องนี้ <laughs> ถนัดเรื่องเช็ค
เออไม่ต้องอ่าโอเคครับต้องนวดก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
ของพี่อ่างต้องนวดใช่ไหม
ใช่พี่ต้องนวดกันให้มันนิ่มกัน
อืม ปกตินวดให้เขาหรือเขานวดให้เรา
สลับกันให้สลับ
สลับกัน <laughs> สลับครับสลับอ่าอ่า อืมต้องคึงด้วยเหรอ นวดไม่พอต้องมีการคึงด้วยนะครับ <laughs> อ่าอ่าดูนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดของวันนี้นะครับเราก็จะได้กินข้าวมื้อเที่ยงเนาะ
เดี๋ยวย่าเจ็บนะ
จากที่เราไปอ่า
ไป
ไปกู้กู้รอบเนาะกับกับพ่อนะครับก็พ่อก็ให้ปลามากินเนาะ จะซื้อพ่อก็ไม่ให้แล้วแหละ
มันเห็นตะจุนมานั่ง
ถึงจะ คือยังไงอ่ะก็ไม่ได้ขายเนาะพ่อไม่ได้ขายแล้วครับพ่อก็จะเก็บไว้กินครับผม
โฟกัสเข้าไป
อันนี้เราไม่เน้นขายครับเราเน้น
รอดูนะครับ โอ้โหดูดิ เอาซะแบบ
เข้าไปข้างในลูก
น้ำลายแตกในปากเลยนะครับ
งั้นย่า
<laughs> ความเปรี้ยวต้องบอกว่าความเปรี้ยวครับผม อือฮึเฮ้ยอาจจะมะนาวนะ
คิวอยู่ไหม
ขี้มือไหม <laughs> เออเออต้อมทันไหม
เอาเอา
<laughs> เออ
แท็บเล็ต
ผมว่ามะนาวมันจะไม่เปรี้ยวเพราะไอ้ตรงนี้เนาะ
น่าจะเค็มไหม
<laughs> มันน่าจะเค็มนะครับ
อันนี้
อืมครับผม อ่ะไอ้เป็นไงน้ำจิ้มเป็นไงต้อม
โอ้ยเสร็จแล้วพี่เนี่ยเดี๋ยวลองชิมได้เลยพี่
อ่าอ่าอ่าชิมชิมครับโหเสร็จแล้วครับน้ำจิ้ม โหเฮ้ยผมว่าปลามันเยอะมันจะพอหรือเปล่าเนี่ยน้ำจิ้มน่ะต้อม
มันเด็ดมากพี่
คือเขาบอกว่าของอร่อยมันมีน้อยใช่ไหม
ใช่มันต้องจิ้มนิดเดียวพี่
อ่าของอร่อยมี <laughs> ครับผมอ่าอ่าชิมด้วยครับเป็นไงรสชาติรสชาติเป็นไง
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เด็ดมากพี่
เด็ดเลย
ลองได้พี่ลองชิม
เฮ้ยจริงอ่ะ เอาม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 าผมชิมดู
หาว่าผมโม้หาว่าผมโม้
อ๋อจะหาว่าโม้นะแต่ผมลองชิมดูนะครับ อืม เผ็ดครับ <laughs> เฮ้ยเด็ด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 ครับไม่ใช่เผ็ดครับเด็ดครับผม
ใช่มัน เฮ้ยมันต้องเปรี้ยวอย่างเดียว้เลยพี่เดี๋ยวเนื้อปลามันหวานไงพี่เพราะว่าเราทำหวานไม่ได้เพราะว่าถ้าเรากินกับพวกนี้มันจะต้อง
โอ <laughs> อ้าวใช่ไหม อื มครับผม
เดี๋ยวมันหวานมาทีหลัง
อ๋อ ต้องบอกว่าน้ำจิ้ม สุดๆครับผมเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูโอ้นะครับ ปลาก็เผาตัวนึงครับแต่ปลาฉลาดเราไม่กินนะครับก็จะเอาหอกไปบ้านนะแม่เนาะ
จ้าไปให้ยายทำลาบ
ครับตอนครับตอนอ๋อปลาฉลาดไปทำลาบนะครับ
ใช่อยากดูคลิปต่อไปเดี๋ยวผมทำลาบไปดู
ครับ อ่านะครับนี่มาดูครับก็ผ่านมายังไม่ถึงสิบนาทีเนาะอืมก็ดูดูดูก่อนครับผม ว้าวเป็นไงครับ อันนี้เรา นึ่งผักนะครับไม่ได้นึ่งปลานะ
ปลาด้วย
<laughs> นึ่งปลาครับปลาอยู่ข้างในครับเพื่อนๆ อือฮึ โอ้ โอเคครับผมอันนี้ก็สุกแล้วว้าว ก็
อืมต่อไปก็
ได้ที่แล้วนะครับอ่าปิดแก๊สเลยครับผม ปิดแก๊สฝั่งโน้นเลยอ่าปิดปิดเลยครับเฮ้ย
เป็นสองจานนะให้
มีครับ โอเคครับเราก็จะแยกปลาแล้วนะครับผมมาแล้วครับ โหเด็ดแน่นอนครับสารพัดผัก นะครับมีสองตัวนะครับเราก็จะแบ่งให้พ่อตัวหนึ่งเนาะกับแม่เนาะ เฮ้ย มาแล้วครับเชฟต้อมยกมาแล้วครับ ปลานึ่งนี่
จิ้มแซ่บ เดี๋ยวเหนียวนะ
โหด้วยครับ
เดี๋ยวปลาย่างอีกหนึ่งตัวครับผม
นี่ครับ ที่ท่างอยนะ เราก็จะกินนะครับอันนี้ก็เป็นข้าวนะครับผมเราก็จะมากินข้าวยามเที่ยงครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะครับ อ่านะครับผม
ปลาย่างอีกหนึ่งตัวครับผม
ปลาย่างอีกหนึ่งตัวโอ้โหเมนู ต้องบอกเมนูเด็ดจริงแม่ไม่กินปลาเผาอ่ะ
อืมมีแล้วเนี่ย
นู่นนะครับแม่กับพ่อก็กินนะครับ เอาครับมันจะกินเบิดไปเนี่ยสองคนกับต้อมเนี่ย
อ่าครับหาเองเมื่อเช้า
อ่าหาอย่างเมื่อเช้าอ่ะอ่ะ นี่ครับสีมือต้อมนะครับผมจะชิมก่อนนะครับผม หืม
รสชาติไหมพี่เด็ดไหม
หวานมากนะปลา น้ำจิ้มเด็ดจริงๆขอกินก่อนแป๊บนึง
โอเคพี่อ่า
อร่อย ข้าวโพดอ่อนๆ เมนูนี้ไม่ควรพลาดเนาะ อ่ะมาต้มนี้ด้วยกัน
ถ้าใครมาผมทำให้กินครับผมถ้าใครมามาหาได้ผมมาหาได้ผม
ใช่มาหาได้มาทักหากับต้อมได้เนาะต้อมจะเป็นเชฟให้ไหม
ได้ได้ ได้ได้ครับผม
โอเคต้อมจะเป็นเชฟให้นะครับ
เสาร์อาทิตย์นะครับเฮ้ยเสาร์อาทิตย์ได้ได้
เสาร์อาทิตย์ต้องทำไมต้องเสาร์อาทิตย์
หยุดไงพี่มันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ใช่ผมมาพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์ไง
เป็นวันหยุดอ๋อเป็นวันหยุดครับผม อืม
ก็จะมาเจอพอดีครับ
โอเคครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ มา เป็นไงอ่าเนี่ยชิมนะครับผมอือ ต้องบอกว่าเด็ดจริงนะเป็นไงต้อม ยังไม่ชิมครับ
อย่างอย่างพี่ยัง เอามือแล้วอย่าขอมือนะครับขอมือ
<laughs> ยังไม่ เออขออนุญาตใช้มือนะ
บ้านๆเราต้องเป็นแบบบ้านๆนะครับ
โอ้
มันต้องกินข้าวนิดนึง
ดูสิครับ
อืมกินนิดนึง ครับ
อือหือเป็นไง
เลือดครับเลือด
เลิศเลยครับอืมต้องสารพัดผักนะครับผม เอานะครับขออนุญาตกินข้าวนะครับผมกินเลยครับผม
หวานเจี๊ยบ
โอ้ดูครับ ปลาเผานะฮะ ขอชิมก่อนนะครับเพื่อนๆ อือหือนี่ฮะ
เนื้อหวานนะพี่
ขออนุญาตมาใช้ช้อนกลางนะอยู่สองคน <laughs> นี่เลย
บรรยากาศริมเขื่อนนะพี่โอ้โห
อือหือ อืม หาที่ไหนได้เนาะ
ใช่
อืม
มันมีลมสักหน่อยแล้วน่าจะดีนะ <laughs> ไม่มีลมแล้วกินตอนกลางวันไง
ใช่
อันนี้มันหวานจริงพี่ไอ้
โอ้เอาครับเพื่อนๆนี่ก็จากที่เรากินเนาะ ก็เหลือแต่ก้างนะครับ ประมาณนี้นะต้องถามว่าไงต้อม
อิ่มมากครับผม
อิ่มมากนะครับโอ้โหที่เขื่อนลำตะคองนะครับวันนี้เนาะ
ดีมาก
ก็นี่ครับประมาณนี้ก็ให้ดูประมาณนี้ครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็ลาเท่านี้เนาะ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรครับก็ฝากติดตามช่อง Only Thailand นะครับแล้วผมจะมาทำคลิปใหม่ๆให้ดูอีกทีเนาะต้อม
ได้ครับผมนะ
ครับโอเคแล้วเจอกันสวัสดีสวัสดีครับผมเจอกันครับ
เมนูต่อไปค่อยว่ากัน สวัสดีครับ